สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับครูเดียและครูไก่อีกแล้วนะคะเด็กๆ วันนี้เราจะพาเด็กๆไปเรียนรู้อะไรคะครูไก่
วันนี้เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับการเจริญเติบโตของต้นไม้กันค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนรู้ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมเคลื่อนไหวประกอบจังหวะมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ มีอยู่สามท่า ท่าที่หนึ่งคือปรบมือ ท่าที่สองตบตัก ท่าที่สามตบไหล่นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทำให้เด็กๆดูก่อนนะคะ หนึ่งรอบช้าๆ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ อ่าเด็กๆพอทำได้แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ เดี๋ยวเรามาเร่งจังหวะให้เร็วกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ พร้อมนะคะ ไปแล้วนะ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ เด็กๆทำได้ไหมคะ เด็กคุณครูคิดว่าเด็กๆทำได้อยู่แล้วค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ
ครูไก่คะ ตอนนี้เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วค่ะ
ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูการเจริญเติบโตของต้นไม้กันเลยค่ะ
ไปกันเล ย เป็นยังไงบ้างคะเด็ก
เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าต้นไม้มีการเจริญเติบโตยังไงบ้าง
ๆ งั้นเดี๋ยวเราไปดูปัจจัยที่ทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตกันนะคะ ไปกันเลย
ปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืช สวัสดี ข้าคือเมล็ดพืช ข้าต้องการปัจจัยในการเจริญเติบโต เพื่อให้ข้าได้เป็นต้นไม้ที่ใหญ่และอุดมสมบูรณ์ มีใครจะช่วยข้าได้บ้างเนี่ย
สวัสดี เจ้าเมล็ดพืช ข้าคือน้ำ ข้าจะช่วยให้เจ้ามีเปลือกเมล็ดอ่อนนุ่ม เพื่อที่จะให้เจ้างอกออกมาได้ง่าย และยังช่วยละลายสารอาหารไปเลี้ยงเจ้าให้กลายเป็นต้นอ่อนด้วย
ขอบใจจ้าพี่น้ำ สวัสดีเจ้าต้นไม้ ข้าคืออากาศ ข้าเป็นแก๊สออกซิเจนช่วยให้เจ้าหายใจ และแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่ช่วยในการสร้างอาหารให้เจ้าด้วยนะ ขอบใจจ้าพี่อากาศ
สวัสดีเจ้าต้นไม้ ข้าคือพระอาทิตย์ ข้ามีแสงที่ใช้สร้างอาหารให้เจ้า และยังช่วยสร้างคลอโรฟิลล์ให้เจ้าด้วยนะ
ขอบใจจ้าพี่พระอาทิตย์ นี่นี่เจ้าต้นไม้ ข้าคือดินที่อยู่ข้างล่างเจ้าเนี่ย ข้าเป็นดินที่ให้แร่ธาตุเจ้า ไม่ว่าจะเป็นไนโตรเจน ฟอสเฟต และโพแทสเซียม อีกทั้งยังเป็นที่ให้เจ้าอยู่ดำรงชีวิตได้มาจนถึงทุกวันนี้นะ อุ๊ย ข้าไม่เห็นพี่ดิน ขอบใจนะจ๊ะพี่ดิน
นี่ เจ้าต้นไม้ ข้าคืออุณหภูมิที่อยู่รอบๆตัวเจ้า ข้าช่วยในการสังเคราะห์แสง การงอกของเมล็ด และการทำงานของเอนไซม์ แล้วเจ้ารู้หรือเปล่า อุณหภูมิที่เหมาะกับเจ้า แค่ ยี่สิบ ถึง สามสิบ องศาเซลเซียสเท่านั้นนะ
ขอบใจนะจ๊ะพี่อุณหภูมิ ขอบคุณพี่ๆทั้งห้ามากเลยนะจ๊ะ ที่ช่วยให้ข้าได้เจริญเติบโตงอกงามมาจนถึงทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้ำ ที่ช่วยให้เปลือกเมล็ดของข้านุ่ม และยังช่วยละลายสารอาหารไปเลี้ยงต้นอ่อนของข้า พี่อากาศที่เป็นทั้งแก๊สออกซิเจนให้ข้าหายใจ และแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในการสร้างอาหารให้ข้าด้วย พี่พระอาทิตย์ที่มีแสงให้ข้าสร้างอาหาร และยังช่วยสร้างคลอโรฟิลล์ให้ข้าด้วย พี่ดิน ที่ให้แร่ธาตุต่างๆแก่ข้า ไม่ว่าจะเป็นไนโตรเจน ฟอสเฟต และโพแทสเซียม และสุดท้ายพี่อุณหภูมิ ที่ช่วยควบคุมอุณหภูมิให้ข้าในการสังเคราะห์แสง ขอบใจพี่ๆทั้งห้ามากเลยนะจ้า พี่น้ำ พี่อากาศ พี่พระอาทิตย์ พี่ดิน แล้วก็พี่อุณหภูมิ สวัสดีจ้า
เรามาทบทวนด้วยเกมปัจจัยที่ทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตกันค่ะ ปัจจัยใดที่ช่วยต้นไม้ในการสังเคราะห์แสงคะ เก่งมากค่ะ อุณหภูมินั่นเอง ปัจจัยใดที่ช่วยให้แร่ธาตุต่างๆกับต้นไม้คะ เก่งมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือดิน ปัจจัยใดที่ช่วยสร้างอาหารและสร้างคลอโรฟิลล์ให้กับต้นไม้คะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ พระอาทิตย์นั่นเอง ปัจจัยใดที่ให้แก๊สออกซิเจนและคาร์บอนไดออกไซด์กับต้นไม้คะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ อากาศนั่นเอง และสุดท้ายปัจจัยใดคะที่ช่วยต้นไม้ละลายสารอาหารไปเลี้ยงต้นอ่อนค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ น้ำนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าการเจริญเติบโตของต้นไม้ของเด็กๆต้องมีอะไรบ้าง
งั้นวันนี้ครูเดียกับครูไก่ก็ขอฝากการบ้านให้กับเด็กๆนะคะ นั่นก็คือให้เด็กๆวาดภาพสิ่งที่ทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตค่ะ ระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ
แล้วอย่าลืมส่งมาในกลุ่มไลน์ให้เพื่อนๆและคุณครูดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย